สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเจ้า Camry สองจุดศูนย์ G ปี ยี่สิบ นะ มีอยู่ สอง คัน เลขไมล์เก้าหมื่นห้าพัน กับ เก้าหมื่นสามพัน ใครซื้อทันรีบซื้อนะ ผมบอกเลยคันนี้ ชุดนี้ สอง คันเนี่ยสวยมากๆ เป็นสีบรอนซ์เงินนะเพื่อนๆนะ บอกได้เลยว่าเอาไปใช้ก่อนปีใหม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของสภาพรถเป็นยังไง หน้าตาแบบไหนและราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท น่าซื้อขนาดไหนไปดูครับ คันนี้อ่ะ คันแรกนะ ทะเบียนนี้นะครับเพื่อน ทะเบียนนี้นะครับ คันนี้มีราคาแล้ว เจ็ดแปดเก้า นะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้มีถอดฝากระโปรงนะทำสีหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่า <coughs> ฝากระโปรงเดิมนะเพื่อนนะ นี่ ดูสีสวย เครื่องยนต์เดินนิ่งมากๆนะครับ ในส่วนของ <coughs> ตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นี่ เพื่อนๆดู สภาพแบบนี้เลยนะครับ งานสีไม่ต้องเก็บเลยก็คือคันนี้ขัดเคลือบสีมาจากหน่วยงานให้เรียบร้อยด้วยด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยาง ยางนะครับจะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก นะ ยางปี ยี่สิบสาม ครับเพื่อน ยางปี ยี่สิบสาม ล้อแม็กหรือล้ออลอยนั่นแหละนะครับ มามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า ใครซื้อไวคนนั้นได้นะผมบอกเลย นี่เนี่ยน็อตเดิมๆสวยๆสวยมากคันนี้ เจ้าของรายเดิมที่เช่าไปเช่าแบบดูแลดีมากนะครับเนี่ยอ่ะ มาดูส่วนของภายในนะครับ ภายในรุ่นนี้จะเป็นสีดำ เบาะหนังนะเพื่อนนะนี่ครับเบาะหนังสีดำ สวยๆเลยผ้าหลังคาสะอาดสะอาดเงี้ย ดูภายในครับในส่วนของ เลขไมล์เลยคันนี้เลขไมล์ที่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนๆครับ น่าใช้มากๆพวงมาลัยซ้ำ ทรงสามก้านทรงสปอร์ตนะ multifunction ขวามือนะครับมีชุดของ Cruise Control หรือควบคุมความเร็วนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงปรับค่าต่างๆตรงหน้า ปัดนะครับนี่มี อาร์ ซี ที เอ ด้วย Rear Cross Traffic Alert ก็คือ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับระบบนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีกล้องนะครับวัดระยะในส่วนของเตือนก่อน เราจะถอยหลังเนี่ยว่ามีรถซ้ายขวามาไหมดีมากๆนะครับอ่ะในส่วนของ หน้าจอนะครับเป็น ทัชสกรีนนะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ เลือกฟังเพลงได้เลย เนี่ย ดูเครื่องเสียงโคตรเพราะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว Camry เบสแน่นๆนั่งกินเบียร์ได้เลยเนอะประมาณนั้นนะเพื่อนนะนี่ สุดยอดคันนี้เอาไปเลยเจ็ดแปดเก้ากุญแจมีสองลูกเลยครบครบ ปียี่สิบนะครับมามาดูภาพนอกก่อน หลายท่านถามผมมาว่ามีสีบรอนซ์เงินเข้ามาบ้างไหมนะครับ นี่เข้ามาแล้วสองคันนะ ใครซื้อทันก็ได้ทันนะ ผมแจ้งอย่างนี้แล้วกันเนาะ พอรถที่นี่เป็นอย่างนี้จริงๆครับ นี่ ที่พักแขน นะครับดึงให้ด้วยนี่ วางแก้วได้แก้วน้ำได้สองใบนะครับ ภายในสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้ครับ ผ้ายางปูพื้นยังมีใหม่เลยเพื่อนนะ สวยมากคันนี้ ไมล์เก้าหมื่น สองจุดศูนย์ G นี่ครับ ฝาท้าย นี่สปริงยังใช้แบบได้อีกยาวๆเลย ยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ท้ายครบนะครับเนี่ยยางอะไหล่อยู่ด้านล่าง แม็กยังไม่ยางยังไม่ได้แตะพื้นเลยเพื่อนดูเส้นสี แถบยางยังไม่ได้แตะพื้นเลย สุดยอดคันนี้ เอาละครับใครเห็นคลิปนี้แล้วชอบนะครับกล้องมองหลังครบนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมี การแสดงผลตรงหน้าจอนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหลังให้ เวลาถอยหลังนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะเพื่อน นี่ พาดูรายละเอียดละเอียดหน่อย บอกเลยว่าสองคันนี้ไปไวแน่ๆนะครับก็อยู่ที่ว่าจะเป็นของใครเท่านั้นเองนะ ภายในสวยๆแบบนี้ครับ ว้าวมากไป คันที่สองครับจะเป็นรุ่นเดียวกันเลยปียี่สิบเช่นกันแต่คันนี้ราคายังไม่ออกแต่ผมคาดว่าราคาน่าจะใช่ใช้ราคาเดียวกันก็คือเจ็ดแปดเก้า อ่ะ ทะเบียนนี้ครับ มาดูโครงสร้างคันนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนเหมือนกันมี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เช่นกันเหมือนกันนะ อ่ะมาดูคันนี้ครับ อ่ะคันนี้ไม่มีแกะเลย คันนี้ไม่มีแกะฝากระโปรงหน้าเลยเดิมๆนี่ ดูเครื่องยนต์ โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับสองคันนี้คันไหนก็ได้นะครับ สภาพดีมากๆนะครับสภาพดีมากๆในส่วนของ Camry สองจุดศูนย์ ชุดนี้เข้ามาสองคัน มันจริงๆเข้ามาตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับก็เพิ่งเจอราคานะ ก็รีบแจ้งลูกค้าแจ้งกันเพื่อนเนาะสอง ยางตัวนี้เป็น สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ สิบ อาร์ สิบหก เหมือนกันนั่นเพื่อนนะ ยางปียี่สิบสองครับคันนี้ยางปียี่สิบสอง ว้าวมาก นี่อ่ะไปดูภายในกัน ภายในเหมือนกันเป๊ะๆนะครับเหมือนกันเลยรุ่นเดียวกันนะครับเพื่อน ภายในเบาะสีหนังเอ้ยสีดำเบาะสีดำ เบาะ หนังสีดำนะครับนี่เปิด ฝาท้ายน้ำมันนะครับเติมน้ำมันก็กดตรงนี้ฝาท้ายก็กดตรงนี้นะครับ traction control ครับอ่ะมาดูภายใน ทัชสกรีนเช่นกัน ก็เหมือนกันเลยครับรุ่นนี้ นี่ครับ เนี่ยสามารถเล่นโหมดได้เลยนะครับอ่ะมาดูเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนครับเนี่ย เก้าสามเก้าสี่หนึ่งนะ พวงมาลัยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนสวยมาก กุญแจได้มาสองชุดเช่นกันครับ คุ้มๆเลยนะครับใคร ได้ไปก็คุ้มแล้วครับคันไหนก็ได้ซื้อทันคันไหนก็คันนั้น นี่ครับภายในเบาะ สะอาดมากเพราะหลังคา สวยๆเลย ที่ที่ใส่แก้ไอใส่แว่น ไฟไอตัวกระจกมอง มองหลังเนี่ยเป็น ตัวไฟฟ้านะครับเพื่อนๆก็คือเป็น automatic เลยเนี่ยตัดแสงอัตโนมัติเนาะมามาดูภายนอก <coughs> คันที่สองนะคันนี้ นี่เลย สวยๆเพื่อนๆดู
นายเจอโรม พาวเวลยังพูดถึงประเด็น
ไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะครับก็นี่คือสามารถซื้อแล้วขับรถกลับบ้านได้เลยนะ เนี่ย หน่วยงานเขาเก็บมาให้แล้วนะครับ <coughs> ขัดเคลือบสีมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ สามารถเนี่ยมาซื้อขายได้เลย มาดูฝาท้ายคันนี้ สวยๆครับ สปริง โช้คหลังยังทำงานได้ปกติเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ โหยางอะไหล่ยังไม่แตะเหมือนกันเลยเพื่อนดูยางใหม่ๆอยู่เลยเส้นลายสียังอยู่เลย โอ้สองคันนี้อย่างที่ผมแจ้งครับคันไหนก็ได้ซื้อทันคันไหนก็คันนั้นนอนเพื่อนนะ นี่เลย สวยๆเลยสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงิน อ่ะมาดูเอกสาร ปียี่สิบนั่นเพื่อนนะ เครื่อง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับอันดับที่หนึ่ง ว้าวมากคันไหนก็ได้เพื่อนอยากได้คันไหนแจ้งมานะครับในส่วนของสองคันนี้ Toyota Camry อ่ะ Blind Spot Warning นะเพื่อนนะมีด้วยเนี่ย สัญลักษณ์เขาคือตรงนี้นะ ก็คือเตือนจุดอับสายตาเวลาเราขับไปรถด้านซ้ายขวา โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยซ้ายขวาจุดอับก็คือตัว เสา A เสา C นะครับตรงนั้นนะมุมนั้นนะท้ายมองไม่เห็นมันก็จะมี ไฟเตือนให้สีเหลืองๆแล้วก็มีสัญญาณเตือนติ๊ดๆให้ด้วยนะครับเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ รถกลุ่มนี้นะก็ เป็นอีกหนึ่งคลิป หนึ่งรุ่นก็คือ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับในส่วนของสีบรอนซ์เงินมาแล้วนะเพื่อนๆหลายๆท่านถามผมมาในที่สุดมันก็มาถึงแล้วแล้วก็เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน กับ เก้าหมื่นสามพัน ราคานะครับคันแรกเนี่ยก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรประมาณนั้นคันที่สองก็ผมคาดว่าเพราะปีเดียวกันนะ คาดว่านะราคาคงใช้ราคาเรทเดียวกันสนใจคันไหนแจ้งรีบแจ้งและก็แคปหน้าจอมาได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้และเบอร์โทรเป็น ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วยใครสนใจคันไหนรีบโทรมาสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ